สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ FC ทุกท่านนะคะ เช้าที่สดใสแสงสว่าง ทอดมาสู่เรือนร่าง ทำให้ร้อนมากๆ แล้วน้องเคซี่จะพาไปตลาดบ้านน้องเคซี่เองนะคะค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเริ่มตั้งร้านแล้วนะคะ เห็นบ่อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านน้องเคซี่เนาะเดินมานิดนึงก็จะเป็นตลาดเช้า เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดเช้า บ้านน้องเคซี่เองค่ะ สังเกตนะคะก็จะมีผู้คนมากมายมาซื้อของนะคะ แล้วก็จะมีตลาดนะคะ หนูจะพา FC ไปเดินตลาดเช้าบ้านหนูคิดถึงไหมคะ ภาพบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้ถ่ายลง YouTube นานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะพา FC ไปดูร้านแรกค่ะ ร้านแรกค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ บ้านน้องเคซี่เป็นบ้านตลาดนะคะ ขายของขายของ หาอยู่หากินฝนก็บ่ตก ข้าวก็ตายแล้งเบิดแล้วสวัสดีค่ะ FC นี่ๆๆร้านแรกค่ะ ร้านแรก ร้านสองร้านสาม
ใกล้ใกล้อยู่แล้วมันปลูกแล้วมันพ่อนั่นมันตายไหม
อันนี้ตำใส่กระท้อนอร่อยพี่หนูนาตำให้กินนะคะ ใส่บักเขือ ใส่บักเขือคืน แล้วก็ใส่อันนี้อร่อยค่ะตำใส่กระท้อนนะคะ แล้วร้านที่สองร้านที่สองก็จะเป็นขายไก่ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด ไก่ทอดร้อนๆแล้วก็โจ๊กค่ะ ตลาดก็จะอยู่ที่สี่แยกนะคะ สี่แยกก็หมายความว่าสี่แยกหมู่บ้านนะคะ ไปทางนี้ก็จะไปพระธาตุขามแก่นนะคะ FC นี่เห็นไหมก็จะมีผู้คนมากมายมาจับจ่ายใช้สอย ตอนนี้นะคะก็การผ่อนปรนนะคะ พระราชกิจจานุเบกษานะคะ ให้ใส่แมสตามใจได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้รางวัลที่1ค่ะนะคะ หนูจะพาไปดูทีละร้านนะ อันนี้ก็จะเป็นขายปิ้งเก็บปิ้งไก่นะคะนี่ยายคือสวยแท้ฉันฝันว่าฉันถูกเลขเมื่อคืนฉันฝันว่าฉันถูกเลขอันนี้ก็ร้านนี้ก็จะเป็นข้าว อันนี้ข้าวต้ม อันนี้เผือก อันนี้ก็จานละ20 บาท จานละ20 บาท นี่ก็จะเป็นปลานะคะ ปลาแห้งทอด อันนี้ก็20 บาท ขายดีไหมคะ คุณนายนอนไสคุณนายนอนพู้นติ
เมื่อวานเมื่อคืนมันเงียบเด็กกว่าไหนบ่
ไม่ดึก
เห็นแต่เพิ่นไปนั่งกินนี่ไง ไว้ให้มันกอดง่ายๆก่อน อยู่ร้านนั้นนะ
ไปน้ำกันนั่นล่ะ
แม่เจ้าอยากเห็นนี้คุณนายบ่ขนาด
คอยละเลี่ยงเขาเมื่อคืน
จะคอยแน่
อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชุดละ
30 บาท
30 บาทเองนะคะทุกท่าน อันนี้คือปลา มีผักด้วย อันนี้จะเป็นใบผงชูรส อันนี้จะเป็นผัก กะหล่ำ ปลา จานละ30 บาท พร้อมน้ำจิ้มแจ่วอร่อยมากค่ะ เห็นไหม หาไซส์ได้30 บาทค่ะ FC นะคะ อันนี้พะโล้20 บาทค่ะ ปิ้งปลา
บังหนังบังยังไง
อันนี้ปิ้งปลาเท่าไหร่คะ
20 บาท
ปิ้งปลา20 บาทค่ะ อาหารที่นี่ก็จะราคานี้นะคะ10 บาท20 บาทนะคะ หนูก็จะพาเดินไปแต่ละร้านแต่ละร้านนี่ก็มีปลา ปลาก็หามานะคะ
ปลา 20 บาทค่ะ
หามาเป็นปลาแห้งทอดกรอบ พะหลอกพะโล้มากมาย ไลฟ์นี้เราจะคลิปนี้เราจะทำเป็นแบบ infinity นะคะ ไม่ได้ใส่ดนตรีอะไรเลย ให้ทุกท่านได้ดูแบบ real ๆเลยนะคะ ตะไคร้ก็มีข่าก็มี
5 บาทจ้า 5 บาท
ตะไคร้5 บาทค่ะ
จ้า5 บาท
อันนี้ก็จะเป็นปลาขอ
25 บาทจ้า
อันนี้25 บาทเองค่ะ
ขนมหมก 5 บาทนะคะขนมกล้วยค่ะ
เออเลิศนะคะ ขนมกล้วย 5 บาท อันนี้ก็25 บาท อุ้ย
จ้า
มียำวุ้นเส้นด้วยค่ะ FC
ยำมาม่าค่ะ
ยำมาม่าค่ะยำมาม่าเท่าไหร่คะ
20 บาทเองค่ะ
20 บาทค่ะ อาหารที่นี่ก็จะประมาณ10 บาท20 บาท ไม่เกิน30 บาทนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน อันนี้ก็ส้มผักแป้น ส้มผักแป้น10 บาทเองค่ะแม่นบ่
ถูกต้องค่ะ
แกงเหล็กก็ 10
10 บาทค่ะ
ป่นปลาอ่อมหอย
ป่นปลาก็10 บาทค่ะ อันนี้ก็10 บาทสิ
หน่อ
ซุปหน่อค่ะหน่อไม
แกงปลาช่อนใส่ฟักแฟง
้ หอมหอยเท่าไหร่คะ
10จ้า
10 บาทค่ะ โอ้ยอาหารไม่ได้10 บาท อันนี้แกงผักขี้เหล็กค่ะ10 บาท
10 บาทแกงปลาช่อน 20
แกงผักขี้เหล็กแกงหน่อไม้
ส้มปลาสร้อยก็มีจ้า
แกงปลาช่อนอันไหนคะ
นี่จ้ะ
อ๋อ ถ้าเป็นแกงปลาช่อนแบบนี้ก็คือ20 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมก
หมกไข่ปลาหมกลาบปลาตอง
ไข่ปลาหมกลาปลาตองสม อันนี้ก็จะเป็นเซตของนึ่งแล้วนะครับ พืชผักสวนครัวจานละเท่าไหร่คะนี่
10 บาทจ้า
10 บาทเองค่ะนะคะ
ได้3อย่าง
ได้3อย่างก็จะมีดอกแค มีข่ามีหน่อไม้นะคะใหญ่ได้ยัง
มีหน่อไม้
ร้านนี้ก็จะเหมือนกันค่ะ ซุปหน่อไม้ ซุปบะหมี่
ซุปเห็ดค่ะ
ซุปเห็ด
อันนี้ลาบปลาหมึกค่ะ
ลาบปลาหมึก ต้มปลานะคะ โอ้ย อาหารมากมายเลยจ้ะพี่น้อง
มาทายแก้วคุณบ้างเนี่ย
มีทุกวันค่ะ เราจะไปถ่ายแจ่วบองค่ะ
เจียวค่ะเจียวค่ะ
แจ่วบองหนองตูมค่ะไม่ใช่แจ่วบองพระบิดานะคะ
ก็ 10 บาทอร่อยค่ะ ไปค่ะ
อันนี้อร่อยมากๆถุงละ10 บาทค่ะ หอมแห้งพี่น้องค่ะหอมหอม
หอม
อันนี้ก็จะเป็นดักแด้นะคะนี่
ซื้อตลอด
ดักแด้
อันนี้เป็น
ซื้อตลอดซื้อตลอด
อันนี้มัมได้ป่ะมันแก้วนะคะ
ผัดกับอันนี้ผัดกะเพราไก
แม่เราหู
ค่ะ
่
แล้วอันนี้
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็จิ้งหรีด
จิ้งหรีดค่ะ
ป่นปลา มีอาหารมากมายหลายอย่างเลยค่ะ
ให้มันทั่วถึงเด้อ
เออถ้าลากลายมาอยากออก YouTube แล้วหนึ่ง อันนี้ก็จะร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ
อุณาปิ้งย่างบ่อึดบ่อยากมีทุกอย่างทุกแนว
ปิ้งย่างนะคะจะไปปิ้งด้านนู้นแต่มาขายกับเพื่อนๆด้านนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นไม้เท่าไหร่คะนี่
10 บาทค่ะ10 บาท10 บาทนะคะไส้อั่วค่ะ
ไม้ละ 10 10 อันนี้อะไรคะเนื้อใช่ไหม
แมน
เนื้อโอ๊ยอ่ะไม่น่ากินมากเลยค่ะอันนี้อะไรคะ
แหนมค่ะแหนมหมูเขาออกแบบใหม่
แหนมนะคะ 10 บาททุกอย่างเลยค่ะ ก็จะมี
อัน เล็กๆ5 บาทนะคะนะ
<coughs> อันเล็กๆ5 บาทนะคะ FC นะคะ5 บาทนะคะ
ค่ะ5 บาทเอง
มีกุ้งเต้นด้วยนะคะ กุ้งมีทุกวันไหมคะ
ค่ะ
กุ้งมีทุกมื้อบ่พอ
ได้ยังมาขาย
กุ้งมีทุกวันนะคะ FC ก้อยกุ้งกับแซ่บไม่รู้ว่าแม่ทำอะไรให้กินนะคะ
โอ้ยปิ้งย่างพอดีเลย
ก้อยกุ้งกับปิ้งย่างนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ หนูก็จะ ถ่ายคลิปให้ดูแบบเรียลิตี้นะคะ เป็นร้านขายอาหารตอนเช้า ร้านอาหารตอนเช้าก็คือมีทุกเช้าเลยนะคะที่นี่นะคะ มีทุกเช้าเลยนะคะ
ไม่ไงคิดฮอด ปลาปลาปลา เอา 82
สำหรับคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ดูคลิปให้หนูด้วย ดูโฆษณาให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ เราจบจากคลิปนี้แล้วหนูก็จะไปหาคุณแม่ไปกินข้าว แล้วเราก็จะพาคุณแม่ไปธุระอีกค่ะวันนี้ บ๊ายบาย